AI ถูกพัฒนาให้เหมือนคน แต่เธอจะมาขี้เกียจตัวเป็นขนเหมือนกันไม่ได้ มันไม่ใช่ ปัจจุบันนี้มีการนำ AI มาใช้งานในหลากหลายธุรกิจมากนะคะ ซึ่งอย่างในปีหน้าเนี่ยก็จะมีการนำเอามาใช้ในธุรกิจสื่อ คือนำมาช่วยสรุปข่าว เขียนข่าวต่างๆนะคะ หลายคนก็เริ่มกลัวบอกว่า เอ๊ะ เรา AI มันจะมาแย่งงานเราหรือเปล่า มันทำงานได้ 24 ชั่วโมง 7 วัน แต่จริงๆ แล้วอิงกี้อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า AI มันไม่ได้ขยันขนาดนั้นค่ะ ล่าสุดมีคนใช้ตัว ChatGPT โมเดล GPT-4 นะคะ ก็มาร้องเรียนกับทาง OpenAI ว่าการทำงานของ AI มีความช้าลงแล้วก็ประสิทธิภาพมีความด้อยลงมากๆ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเคสแบบนี้ เคยเกิดมาแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ว่ามันมีการทำงานที่ช้าลง แล้วบริษัทก็ออกมายอมรับจริงๆว่าตัว ChatGPT 4 มีความโง่แล้วก็ช้าลงจริงๆ อันนี้คือไม่ได้บูลลี่นะคะ บริษัทเขาบอกแบบนี้จริงๆ แล้วก็ขอให้ผู้ใช้งานเนี่ยช่วย feedback กลับมาให้หน่อยว่าประสิทธิภาพการทำงานเป็นยังไงบ้าง หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นผู้ใช้ถึงเข้าไปร้องเรียนนะคะ ตัวอย่างเช่น มีการให้ AI เนี่ยช่วยเขียนสรุป หรือให้ช่วยเขียนโค้ดให้นะคะ AI ก็ให้คำตอบมาประมาณช่วงแรกค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าฉันเชื่อว่าผู้ใช้งานมีความเก่ง เพราะฉะนั้นให้ไปทำต่อเอง เอ้า ถ้าเกิดว่าฉันมีเวลานะคะ หรือว่าฉันไม่ขี้เกียจแล้วฉันจะให้เธอช่วยทำทำไมใช่ไหม ย้อนกลับมาที่การทำงานของ AI นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยการทำงานของ AI ครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมาก ใช้พลังงานในการประมวลผลเยอะ แล้วก็ใช้เวลาเยอะในการทำงาน ก็เลยอาจจะเดาว่าตัว AI อยากจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานหรือเปล่า เลยไม่อยากทำงานยาว ยังไงก็ต้องรอดูนะคะว่าทาง OpenAI เนี่ยเขาจะมาแก้ไขปัญหานี้ยังไง จะทำให้ AI เนี่ยมันหายขี้เกียจได้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วหลายคนที่กลัวว่าAI มันจะมาแย่งงานเรา หัวหน้าจะเปลี่ยนไปใช้ AI แทนใช้เรา เราก็สามารถตอบหัวหน้าได้ว่า จริงๆ แล้วหนูขยันกว่า AI ค่ะ เพราะว่าถ้าหัวหน้าถามอะไรมา หนูตอบครบทุกคำถามแน่นอน ไม่ได้ไล่ให้หัวหน้ากลับไปทำงานต่อเอง สุดท้ายแล้วหลายคนที่กลัวว่า AI มันจะมาแย่งงานเรา หรือหัวหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้ AI แทนใช้เรา ก็ส่งคลิปนี้ไปให้หัวหน้าดูนะคะ เพื่อที่จะบอกหัวหน้าว่า เวลาส่งงานมาให้หนู หนูตอบครบนะคะ ไม่โยนงานกลับไปให้หัวหน้าเหมือนกับ AI แน่นอน แล้วหนูก็รักหัวหน้าตลอดไป ไม่เหมือนกับ AI ที่หัวหน้ากำลังปลื้มหรอกค่ะ จริงๆ แล้วยิ่ง AI เนี่ยพัฒนาไปฉลาดเท่าไหร่ ก็ไม่แน่ใจว่าเราเป็นคนใช้ AI หรือ AI มาหลอกใช้เรา ใครหลอกใครไม่รู้ แต่ไอไม่เคยหลอกยูนะ รู้ใช่ไหม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชาว SPRiNG Tech แล้วก็อิงกี้ด้วยนะคะ